หืม โอ้สวย เก็บเก็บเก็บโอ้นี่ไงยอดสวยด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พากันมาเก็บผักอีกแล้วจ้ามาหาน้องตรีนะคะ หาวันว่างยากมาก <laughs> พักนี้ เดือนนี้คือเดือนที่เป็นเดือนที่ยุ่งยุ่งมากเลยเดือนนี้ มีทั้งงานเข้าโบสถ์มีทั้งงาน โรงแรมงานโอ้ย งานเยอะค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเก็บผักก่อน ผักนี่สวยอยู่ อัน ลองเฮ็ดอันนั้นแหละเด้ บ่โอ้มันขมโพด
เหรอ
เออ มันขมกว่าแกงขี้เหล็กอีกนะ
เอาละปัน แล้ววันนี้ไม่หลกเลยเหรอคะ
<laughs>
วันนี้คุณวาวาไม่หลกเหรอคะ
วันนี้บ่ลก <laughs> โอ้ย มันลกยากแต่ว่า
นั่นบ่นี่
แมน อันนี้ละยอดอ่อนๆน้องสุ ขอ
นี่เด้อ
ใช้มีดแน่
โอ้ยหลกบ่ได้อะ
เอามีดเลย
รากมันแข็ง
ใช่ อันนี้รากมันแข็งมาก
ตอนนี้กำลังแสบเนาะที่แบบทำเลยนะ
แซ่บ
ตอน
มันเฮ็ดอันนั้นบ่แซ่บแหม
ฮะ
ส้มอ่ะ
ฮะ
เฮ็ดส้มบ่แซ่บ
โอ้ยใครบอกเอาต้นนี้ไปทำส้ม
อ้าว เอาต้นอะไร
ก็ต้นอันนี้ไม่ใช่ว่าปลาสิงโตอ่ะ
จักแล้ว
มันสกปรกมาก
มอแมนมันไม่ใช่คั้นส้มอะไรที่จะบอกว่าแกงขี้เหล็กอ่ะ เป็นบอ
เออต้นนี้กับแกงขี้เหล็กคือกันเด้
บอมอแมน
เอาบ่ <laughs> ข่อยก็ว่าอยู่มันอย่างมันคือขมแต่ว่า คอยเอาต้นอันนี้ไปแกงขี้เหล็ก มันขม
ผมเนาะ
ทั้งขมขมปีเลยแล้ว
จะให้ต้นอันเนี้ย
ฟันสิงโตใช่ไหม คือขม มันขมมาก โอ้ยเนาะ โอ้เข้าใจแล้ว ปึกปึกอีกแล้ว เอ้าข่อยก็อยากสมคันเบิ่งเนาะเขานึกว่าเจ้าเอาอันนี้ได้ไปสมคัน
ไม่
โอ้ยต้นเล็กๆเนาะเนี่ย
มันสวยนะ
เล็กๆแต่มันใช้
เพื่อนนี่แหละจะไปดูตรง
ถอนบ่ได้ไหม แม่นอยู่บ่วะ คือต้นน้อยแท้ วันนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่ ตรงโน้นน่ะ ตรี มันเพิ่งอ่อนว่าสันเว้าจังไดวะมันเพิ่งอ่อน
อ่อนแล้วมันเปื้อนด้วย
ฮะ
ขี้ขลาดล้างมากเลย
แค่อะไร <laughs> โอ้นี่ต้นมันใหญ่ใหญ่นี่เนาะ
แม่นอยู่อะ
แม่นต้นมันเนี่ยต้นเถา โอ้ย
เอาเราใช้สองมือแล้วกันนะ
<laughs>
มือหนึ่งปาดมือหนึ่งถือ ช่วยกัน
พอ อันนั้นบ่เอา
พอใช่ไหม
<laughs>
อุ้ยนี่ไงดอกมันดอกอะไรเอ่ย
แม่ดอกสโน บานเช้า <laughs> พ่อดอกสะเดาบานเย็น
ดอกอะไร
ฮะ เขาเรียกดอกเครียดแต่
ไปเก็บไหม
อะไรอ่ะ
ไปเก็บมะกรูดปะ
บอกมีเพื่อนทำคลิปยังไงก็ต้องมานี่อยู่ดี ไม่มานี่มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ได้หลั่นล้ากันมากเท่าไหร่ไง เดี๋ยวจ้า หนทางทำไมยากนัก โอ้ ข่อยก็งงเนาะทางดีๆก็บ่ไปเนาะสู โอ้โห โอ้โห ไปเบิ่งหม้องอื่นนะจ๊ะ นะคะทุกคนลงดีๆเด้อ เอา อย่า action นะคะ บอก เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่พูดว้ายแม่เจ้า
ระวังคนนั่นแหละจะพูด
โอ้ยทาง เออ
เอ็นเท่าไหร่แล้วเมย์ เอ็นเท่าไหร่แล้วคะ 30แล้วเป็นน้อง
<laughs> เป็นน้อง
หน้าตาเหมือนลูกครึ่งฝรั่งเลย
<laughs>
หัวเราะอะไรก็ ทำตั้งหนูใหม่เหรออันนี้เป็น อันนี้ ปากกานี่แหละ
เอ้า
ใช่แต่ว่ามัน ก็ตัดได้
อันนี้อะไรอ่ะ แม่ไอเออ ตรี
ฮะ
กินได้ปะ
ได้อันไหน
อันนี้นะ
เนี่ยตุ๊ เนี่ยตุ๊
ฮะ
เนี่ยตุ๊
เมียดอุด
อ่าฮะ
ปาดเนาะ
เนี่ยตุ๊
มันว่าเมียดอุด
ฮะ
อุ้ยทำไมสวยจังเลย
เนี่ยตุ๊มันจะมีกลิ่นหอมที่เอาดอกไปทำน้ำซอสอ่ะนะ
หรอ
ใช่ดอกมันจะสีขาวน่ะ
เนี่ยดอกสีขาวเห็นมัน
โอ้
โอ้
ยงามงามงาม เก็บนะ
เก็บ
ให้นะ
ว้าว
งามเนาะมันก็งามแต่ว่า
งามอีหลีงามอีหลอ
ชนนะ มองเนอะ
โอ้สุดยอด
งามเนาะ อากาศนะ มันว่ามันต้องมีอีกแน่เลย
อากาศหิน
อากาศเย็นบ่
พอแล้ว
โอ้นู่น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 
ไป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 
บอกว่าสวยแล้วกันนะอากาศด้วยนี่
<laughs> อากาศมันลวกแสบกว่า
โอ้ดีมาก
ยอดนั้นก็สวย
สวยสวย
ฮะ โอ้ยสวยมากดูดูดู โอ้ยมันกำลังขึ้นยอดอ่อนไหม ตัดเลยดิ
เขาจอดรถแล้วทำอะไรกัน
ฮะ
เขาจะไปอ่ะ
ว้าวว้าวไป ฮะ แล้วแกนอี
ฮัลโหล
อียักแก
เฮ้ยเฮ้ย
ยักแก ไป
นึกเก็น
อีนา นั่นแบ็คไม่แบ็คไหนอะไรของเรา
บอกแกแบ็ค
แบ็คนี่บอลนะสีขาว สีเงินสีเงินอะไร
บล
เยี่ยมไหม เออ มันชื่อว่าอะไรวะเงินเงินอ่ะที่มันเป็นคาดอ่ะ โอ้โหดอกโอ้โหซื้อ ที่มันเป็นคาดอ่ะคาดเอวคาดสะพายอ่ะ
พุ่น
มันชื่อว่าหยัง มันชื่อว่า
Bette har
โอ้โห
vaske.
เออที่มันคาดคาดข้างอ่ะ
Mm.
เขาจะมาดู แคมปิ้ง
Bette vaske.
งามเนาะ
อืม
คือมาพอตรงนี้ป่ะเนี่ย
พุ่นพุ่นพุ่น
นั่นแหละจะไฟดาว
<laughs> มีการหบ <laughs> โอ้ข้างหลัง
ฮะ งามเนาะ
ไล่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 
หลายอยู่ได้ไม่ค่อยเต้นต้องดองอย่างเมื่อกี้
ไล่ไล่ไล่
เห็นมันงามไหม มันอยู่น้ำนึกว่ามันได้น้ำ
เออ โอ้มันต้องใช้มีด
ใช่เอา
มันถึงจะได้สวยๆ
ตัดให้เอา
ตัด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 ไหมตัดรถ
ตัดเลย
ตัดเดี๋ยวพี่เก็บ
ดูตัน
โอ้ยหีสาระ
นานนานนาน
โอ้ sorry sorry sorry
โอ้ย เจ้าก็ได้ไหม
<laughs> ขอโทษขอโทษ
อ๋อเขาจะมาดูแคมปิ้งโอ้ยน่าไปมากแต่บ่มากเนาะ กลัวก็ได้นะ เอามันต้องมีคนตัดคนหนึ่งถ่ายดิอ่ะ ใครจะถ่ายมาหนูถ่ายให้สองมือเลย
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก็ได้
มาหนูถ่ายให้
อ๋อเหรอ
น้องเขาเก่งตัดเอาเลย อุ้ยงามแถวว่า เอาไปทำแบบอันเนี้ยลวกลวกลวกกินกับน้ำพริกอ่ะ
ตัด เอาอีหยังเนี่ย
บอบอบออันนั้นบ่แม่น
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาเหมือนผักเลย
ไม่เหมือนผัก
<laughs> เก็บไปเก็บค่ะ <laughs> เก็บไปเก็บมาเอาเกือบจะตัดอันนั้นจ้อย
อุ้ยงามแห้งแหม่อู้นี่พี่ว่า เนาะนี่จกจกเลย
มันต้องจก
เนี่ย ใช่
นี้นะ
นี่นี่นี่
หนุ่ยนี่นั่น
เออรู้แล้วปีหน้าเดี๋ยวนี่นี่อุ้ยหนูเหยียบหนูเหยียบ
เย็บเย็บเย็บ
นี่นี่นี่เต็มเลย
เย็บ
โอ้ยพี่ว่าทำไมมันเยอะแท้
เห็นบ่ ไหนไหนไหน
นี่นะหนูเหยียบเต็มอยู่นี่
เหยียบให้ได้
<laughs> มานี่เปิดดูเปิดดูนี่ พี่ว่าเนี่ย อุ้ยเอาให้หมดเอาให้หมดจะได้ อุ้ย ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่นี่เนาะ
อยู่ในดงดอกไม้
เออผักกูดก็ยาวแล้ว
อันนี้ก็แมน
แม่นแม่นเก็บเอาเลย เต็มตะกร้าแล้วบัดนี้นี่ โอ้ย เออตะกร้าหน่อยแหละ
อือหืออือหือ
นี่นี่พี่ว่า ไม่คิดว่ามันจะเยอะเนาะนี่ผักกูดเหมือนกันนะนี่ เก็บสับ โอเคค่ะเดี๋ยวเฮ็ดงามๆก่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดมาทีละ
ผักกาด
น้องเห็นผักกาด นี่ไงน้องแม่เก็บผักกูดแล้วไม่มองไม่เห็นผักกาดรีบวิ่งมาหาผักกาดดูสิ โอ้ยมันสะออนสะออนนะพี่หอยพี่
โอ้สวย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 
หอยพี่ปองดิเนาะ
พี่ก้อยเออพี่ปอง
โอ้พี่ปอง
จริงๆอะ plan กันว่าจะมาเมื่อวานเด้
ดูสิ เนี่ยผักกูดอยู่ตรงนี้เลย
บัดนี้ สิมาเมื่อวาน
โอ้
บัดนี้มาบ่ได้พี่ดันรับงานสองที่
คิดหอดพี่ปองกับคิดหอดมาที่นี่พี่ปองเห็นตรงมันต้องปีนเขาเลยที่หนึ่งเท่า
มาเด้อพี่ปองมาเด้อ
สวยๆด้วย
เราอะอยากมาติกๆแล้วเราน่ะ
เนาะบ่ได้พ่อ มือกัน รู้ว่าเกียร์มันวันหนูสมาบ่ได้คือกันแหละ โอ้ยพี่ว่าสวยมาก
อันนี้ มันติดแนว
นี่ยังน่ะ
มันติดแนว
เอาไปปลูก
อ๋อเหรอ
หนูตอนน้อยๆจะไปปลูก
บ่
ไปปลูกว่า นี่ เอาไปขุดเอาไปปลูกเดี๋ยวบ่ดิ เป็นตาเนาะ
คิดว่าได้อยู่เด้
หนูจะเด็ดเอาตรงเนี้ยเอาแล้วก็ให้มันแตกแขนงมัน
โอ้มันอ่อนมากเลย
อ่อนมากใช่
มันต้องใช้มีดอะตรี
นั่นแหละ โอ้ย ไม่เคยเห็นงามปานนี้ไหมคุณนะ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 พี่ว่า
เนี่ย มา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 อ่ะตัดตัดตัดมานี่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  โอ้ยจะอ่ะเปลี่ยนกล้องก่อน
เอา มาเลยแม่
โอ้โห
สวยมากแม่นู่นนู่น
แม่แล้วไปตรงนู้นแม่ตรงนู้น
สวย
ตรงนู้นค่ะตรงนู้น
เหมือนมันเหมือนผักกวางตุ้งบ้านเราเนาะ ดูแบบสภาพมันนะ
ภาพแม่
ดูนู่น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 เบิ่งนะพี่ว่า
โอ้
ขอจะมาหนีดู แต่ไม่เคยมาหนีที่เทื่อใดพูดถึงว่า
แม่
บอกว่าไม่เคยมา
แม่ตั้งกล้องตรงนู้นอ่ะ
ยังไม่เคยลงมาตรงนี้
นู่น ตั้งกล้องไว้ตรงนู้นอ่ะ
เมียเอาที่ตั้งมาไหม
ไม่ได้เอามา
โอ้ยเนาะ
แม่ต้องหาซื้อที่ตั้งแล้ว เอาทำไมอันนี้มันคือมืดๆวะ โทรศัพท์
โทรศัพท์หนูบ่ สมมติแบตเตอรี่บ่
บ่แมน เธอบ่ค่อยเปิดไฟ
จะไปปรับเอาได้กล่อง
ป๊าด
โอ้ยงามแห้งเลย มันไปหมดเลยนะเนี่ย แต่มันก็ขึ้นอีก พี่ปองเจ้าไปปีนอยู่เขา
<laughs> ไปปีนอยู่เขา
อยู่นี่เก็บแบบสวยๆเลย
เมื่อนั้นพากันไปปีนเขายังว่า
ยังวะมาสิมาสิมาสิเข้า
นี่
ให้น้องก็เก็บมาแบบ มาสิ
โอ้ยเยอะมากแล้วต้นอ่อนๆด้วย
โอ้ยพี่วา
พูดน่ะทั้งพูดน่ะโอ้ยต้นใหญ่ๆแม่ ข้างหลังโตอีก ผักกูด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  เอ้าเนี่ยแม่
แต่ว่ามันเล็กอะ
มันเล็กใช่ไหม
อันนี้ได้
มันโอ้ต้น
อาทิตย์หน้านะ
พอดีเนาะ
มาได้ทั้งผักกูดอันนี้ขึ้นอีก
ใช่ไหม นี่มันกำลังยอด
มันไม่ขมเนาะ
มันกำลังยอดอ่อนๆอุ้ย
เริ่มผักกูดเขาเลยแบบที่นี่
ผักกูดข่อยเก็บพิษตะกี้เนี่ย
แม่ไปเก็บหยัง นี่วะ
เอามาส่องดากคนเหรอ
ต้องโอ๊ยเหยียบมันโอ๊ยเหยียบ
ฮะ โอ้ยตกใจ
ที่เหยียบคนน่ะ สบาย
อันนี้ก็แม่เนาะ
แม่
แม่นะมาเก็บดอกไม้
ก็เห็นตัวสามีนะ หนูถ้าจะว่าถามนะ ฝรั่งอ่ะ จะไปที่ไหนจ้า ยำไปเลยสามีกับผม
โอ้ยทุ่งดอกไม้สวยมากเลย
นกแปดนกแปดเลย สวยเนาะ ต้นไม้ก็สวยผักกูดก็งาม เห็นเงิน โอ้ยคนก็ไม่ได้ใส่โค้ดกล้องโอ้ย
พี่บ้า
กล้องเลย
มาถุงให้พี่
เดี๋ยวพาไปเก็บดู
พี่ว่าเห็นช็อปสำคัญเลยเหรอ ไหนเนาะ อ่ะตัดตัดตัด ตัดนี่ไหม ประกาศอีหลีเนาะจนหมาทักยังวะ <laughs> แต่งตัวสวยเกิน
เขา ดูสภาพแต่งตัวมา
มาเข้าป่า
<laughs> แน่ใจนะว่ามาเข้าป่า
หนาวเลย
มาเข้าป่าจานมาเฮา
คืนหมาหอนเหมือนนะ
เดี๋ยวกินแล้วจะติดใจละ
มันต้อง
จะติดใจเอ้าน้อยเดียวกับเล่นเพียงไป
โอ๊ย <laughs> ขอโทษ <laughs> มันปลิว
ประธาน
ปลิดปลิว
มาละครับ
เคว้งคว้างชีวิตเหมือนดังใบไม้มาเห่าทำไม นะมันเมา โอ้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  บ้านแม่ไอ เมตรีพังผีหลายอยู่เด้อหลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง โอ้แต่มัน ขึ้นใบน้อยๆ โอ้ยมันเหมือนกระถอนปรืดปรืด มันต้อง เดี๋ยวนะคะ หาจุดก่อน โอ้ จริง จริงถ้า ก็น่าจะกินได้เนาะ อีหยังเนี่ย
ไปเออวี
อีหยัง เออวีด
โอวี เอาวีกันได้ ได้
เออหยังก็
เออวี
ฮะ
โอ้ยหูเขาบอกแล้ว
<laughs> เออวีด นี่บ่แม่นนี่บ่
นั่นแหละ อุ้ยเยอะ ดูก็ตัดตรงนี้ออกเยอะเลยมันปวดอ่ะ
ไปว่าเฮ็ดให้ซิม
ฮะ เฮ็ดหยัง อีอันดับแรกเราต้องให้อาจารย์ทำให้ชิมให้กินก่อน
เราต้องทำให้กิน
เออ
แล้วก็ต้อง
เดี๋ยวเฮาก็สิไปเนี่ย
จ้ะ
ให้อาจารย์เฮ็ดให้กินก่อน
เราต้องไปข้อเก็บด้วยล่ะ
เฝ้าไปเฝ้าเก็บด้วยนี่
มันจะหมดเวลา
โอ้ยนี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ว้าว
คอยเอิ้น
แล้วแต่ว่าเราจะชอบไหมอะไรเงี้ยนะแต่ว่า
มันเป็นกลิ่นจังใด
มันจะเป็นเลื่อนๆคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งเลย
เหรอ
จ้าแต่ว่ามันจะออกไม่รสชาติอย่างนึง
โอ้ยมัน
ใครที่ชอบกินน้ำพริกอะ เจอพริกปลาร้าโอ
โอ้ลืม้เอาน้ำพริกมา
ย น้ำพริกปลาร้าแซ่บ
พี่ลืมเอาน้ำพริกมา
มันตำที่เด็ดนี่แหละ
ฮะ
เป็นมันตำที่เด็ด
ลืมเอาน้ำพริกมา
เลย ตักเก็บโคตรเอา
ไป ผักกูดเนี่ยบ่หอดผักกูดจากเถื่อเด้อสูสวย สวยมาจากหัวใจ <laughs> หยัง เฮ้ยเนี่ย อะ อะไรอะไร เดี๋ยวไป แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นมัน ยอดมันน่าเก็บน่าเก็บ เก็บเบิดสุกแนวแล้วว่านี่ก็ได้ นี่ ขอโทษนะคะเด็ดถอนเลย อุ้ย เดี๋ยว ไปได้ เดี๋ยว เขาจบอะไรกันบ้างคะเดี๋ยวเขาสิไปเด้อ เขาสิไปเด้อ อุ้ยอุ้ย
การ
ผักกาด
พูดฝรั่งมาให้สวย
ผักกาดนะคะผักกาดเอามีดอยู่กับไผ่วะ โอเค
หนักคนนั้นให้สวย
มันจะดึงยากๆหน่อยนะคะนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เรา จะไปบ้านน้องตรีนะคะเดี๋ยวไป ลวก ผัก น้องตรีจะยำผักกูดให้กิน นี่เราก็จบ คลิปตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว ไปต่อคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้วานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ <laughs>